สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเยี่ยวแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นขี้ poop dot exe ไปเล่นกันเลยว้าว ไปเล่น เอ๊ะมันเขียนว่าอะไร เออเสียงเกมแม่งช่าง หนวกหูกูเหลือเกิน เดินไงวะเนี่ย ขี้ เสียงเพลงแม่งดังมาก หูกูจะแตกแล้ว อ่า อ่าขี้ มีเหตุผลที่กูจะเล่นขี้เนี่ยฮะ เยี่ยวกับขี้เล่นด้วยกัน ขี้อยู่ในเนี่ยว่าชายหาดเหรอมีต้นมะพร้าวท้องฟ้าเมฆสีทอง อะไรมันมันคืออะไรทำไมกูเดินไปไม่เห็นเมียเลย เอ่อ ทุกคนเงียบ เอ้าเจอพุ่มมาแล้วเอ้า เอ้า กูเจอที่จะไปได้ไหม เออตากูลายมากเลย เอาเอาพุ่มไม้เออเยี่ยม อืมเอาแอะพุ่มไม้ เอ๊ะทำไมเลือดเต็มจะนี่มันเลือดเหรอ น้ำแตงโม น้ำแตงโม น้ำแตงโมน้ำแตงโมน้ำแตงโมเออเออเออ นั่นแค่ It's you isn't it นายใช่ไหมที่ทำใช่ไหม
Hey. Hey, what is this?
เออ เออ เออจอกูไม่อ่ะ กูงง อะไร satisfaction nap map มี ให้รหัสหาอะไรมาวะเนี่ย ลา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 นี่มันขี้เออขี้เลือดใช่ไหมแบบที่คนแบบกิน ไม่ยอมกินผักท้องผูกอย่างเงี้ยขี้ออกมาเป็นเลือด แกคิดว่าแกชนะได้เหรอไม่มีทางชนะได้หรอก นี่มันอะไรนี่มันน่าใครมันนี่แค่นี้แม่ไงคือเกมนี้มันต้อง แล้วกูก็ตกตาย ฮะ ตอนนี้ขี้เออสีน้ำเงินใช่ไหมก็ เป็นคนที่ชอบแดกแฟนต้าสีน้ำเงินเนี่ยเนี่ยแฟนต้ารสหาเรื่องสีน้ำเงิน อะไรวะ last chance โอกาสครั้งสุดท้าย ปีศาจอยู่ข้างในอ่ะสัตว์มีสัตว์อยู่ข้างใน อะไรวะ เขาบอกว่าเกมนี้น่ากลัวว่ะแต่กูแม่งกูไม่รู้สึกน่ากลัวเลย เพราะกูเป็นขี้ ฮิ เอาไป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 มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน โอเคสัตว์ประหลาดอยู่ไหน สัตว์ประหลาด เมื่อกี้เหมือนเห็นเพื่อนซานิกใช่ป่ะ อยู่อยู่ตอนแรกที่เล่นเป็นขี้สีน้ำตาลอ่ะ ดู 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 ดูเกมแม่ง <coughs> เกมนี้ไม่มีเนื้อเรื่องใช่ไหมเนี่ย <laughs> แม่งหายก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย แน่ ตึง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 นั่นมาเลย ฮัลโหล ผู้ใหญ่รู้มั้งอาจารย์ครับ ฮัลโหล พูดอะไรที่กูเข้าใจสิไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ จบเกม